สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแป้งก็อยู่ที่สถานีรถไฟเย่เซี่ยงกู่หรือว่าเรียกเป็นภาษาไทยว่าสถานีรถไฟหุบเขาช้างป่าค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งในสถานีของโครงการรถไฟฟ้าจีนลาวที่อยู่ในเมือง สิบสอง ปันนาค่ะ เดี๋ยวตามแป้งเข้าไปดูไปชมกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยจะมีอะไรน่าชมกันบ้างค่ะ
เส้นทางรถไฟจีน-ลาวในส่วนของเขตจีนนั้นได้จัดตั้งสถานีรถไฟทั้งหมด สิบเอ็ด แห่ง หนึ่งในนั้นมีสถานีชื่อว่าสถานีหุบเขาช้างป่า สถานีหุบเขาช้างป่าตั้งอยู่ในตำบลเหมืองหยางเมืองเชียงรุ้ง แคว้นปกครองตนเองชนชาติไต สิบสองพันนา มณฑล Yunnan สาเหตุที่ตั้งชื่อนี้ เนื่องจากตั้งอยู่ติดกับหุบเขาช้างป่าในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติแห่งชาติ สิบสอง พันนา สถานีรถไฟหุบเขาช้างป่า ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สองพัน กว่าหมู่ ราว แปดร้อยสามสิบ ไร่ เป็นสถานีขนส่งสินค้าและผู้โดยสาร ตัวอาคารครอบคลุมพื้นที่ราว สองพันห้าร้อย ตารางเมตร และสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง สี่ร้อย คน ทั้งนี้แนวคิดในการออกแบบสถานีมาจากป่าฝนเขตร้อนและหุบเขาช้างป่าธรรมชาติ หากเรามองจากระยะไกลจะดูคล้ายช้างป่า มีงายาวตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าฝนเขตร้อน ส่วนการตกแต่งภายในอาคารใช้องค์ประกอบความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภูมิภาค เช่น ช้างพ่นน้ำ ช้างเดินเล่นเป็นต้น ในระหว่างการออกแบบเส้นทางรถไฟจีน-ลาว ช่วงเขตพื้นที่จีนนั้น ได้มีการสำรวจถิ่นที่อยู่และเส้นทางอพยพของช้างป่าเอเชียอย่างละเอียด ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงพื้นที่พักอาศัยของช้างป่าเอเชีย และยังได้ขยายความยาวของอุโมงค์ รวมถึงสร้างสะพาน เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากการสร้างเส้นทางรถไฟตลอดเส้นทาง